สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ 30 พฤษภาคม 2556 นะคะทองคำในช่วงกลางวันนะคะ ก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆ แต่ว่าช่วงกลางคืนกลับมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะทำให้ราคาทองคำ ปิดตลาดเพิ่มขึ้นมานะคะ เมื่อคืนนี้ 13.30 ดอลลาร์ ปิดที่ 1,393 ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงินปิดเพิ่มขึ้น 18 เซนต์นะคะ ปิดที่ 22.42 ดอลลาร์นะคะ มีแรงขายในตลาดหุ้นออกมานะคะ เราก็ทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ตลาดตอนนี้เริ่มกังวลนะคะว่าทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะมีการยุติมาตรการ QE นะคะหรือว่าจะมีการลดวงเงินในการทำ QE นะคะ ตรงนี้ส่งผลรบกับตลาดหุ้นค่อนข้างจะมากนะคะ เพราะว่าจริงๆตลาดหุ้นเนี่ยได้รับอานิสงส์ทางบวกค่อนข้างจะมากกว่าทองคำนะคะในหลังจากที่ทางเฟดเนี่ยเริ่มใช้ QE 3 เป็นต้นมานะคะ ทองคำแทบไม่ได้รับผลกระทบทางบวกมากมายนะคะ ส่วนการประชุมของกนง.เมื่อวานนี้นะคะ ช่วงบ่ายก็ออกมาลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% นะคะ เหลือ 2.5% เป็นไปตามที่ตลาด คาดการไว้นะคะ ตรงนี้ก็เลยอาจจะบอกว่าค่าเงินบาทอาจจะไม่อ่อนค่าลงนะคะ เห็นค่าเงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตลาดประเมินไปแล้วนะคะว่า ทางกนง.น่าจะมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ ตรงนี้ก็ตลาดก็เลยไม่ได้ตอบรับนะคะจากเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยลงในครั้งนี้นะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจ 2 ตัวนะคะที่สำคัญมี GDP ไตรมาส 1 เป็นการประมาณการครั้งที่ 2 นะคะ ครั้งนี้น่าจะขยายตัว 2.5% ไม่แตกต่างจากที่ประมาณการครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดออกมาตามที่ตลาดคาดการไว้นะคะ คงไม่ได้กระทบกับเรื่องค่าเงินดอลลาร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดออกมา ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าลง แล้วก็จะส่งผลบวกกับราคาทองคำได้นะคะ อีกตัวเลขหนึ่งก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ครั้งนี้ตลาดประเมินว่า น่าจะเพิ่มขึ้น 2,000 รายเป็น 342,000 รายนะคะ ถ้าจำกันได้ดีสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวเลขตรงนี้ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ถ้าอยากให้ราคาทองคำขึ้นก็คงนะคะเทียวให้มีคนตกงานที่สหรัฐอเมริกามากขึ้นนะคะ ก็จะมีจำนวนตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็คงต้องติดตามมันก็คงจะมีผลกับราคาทองคำพอสมควรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการจับตาตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกานะคะ ว่า เฟดจะมีการถอนมาตรการ QE หรือว่ายุตินะคะในส่วนของเม็ดเงิน 8.5 หมื่นล้านนะก็อาจจะซื้อน้อยลงก็ดูจากตัวเลขตรงนี้เป็นหลักเหมือนกันนะคะ สำหรับราคาทองคำนะคะก็ เมื่อคืนนี้ก็เห็นมีการฟื้นตัวเข้าใกล้ 1,400 ดอลลาร์นะคะซึ่งดูเหมือนตอนนี้เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องลุ้นนะคะถ้าเกิดผ่าน 1,400 1,410 ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะคะ ราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะแรงนะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่ 1,440 ดอลลาร์เลยนะคะแต่แนวรับสำคัญที่ให้ไว้นะตอนนี้นะคะราคาทองคำอย่าหลุดแนวรับที่ 1,375 ถึง 1,380 ดอลลาร์หลุดเมื่อไหร่นะคะราคาทองคำมีโอกาสที่อ่อนตัวลงค่อนข้างจะมากนะคะมีแรงเทขายออกมาแล้วราคาทองคำ จะลงไปสู่แนวรับที่ 1,350 ดอลลาร์นะคะเราก็แนวรับถัดไป 1,335 ดอลลาร์ส่วนราคาโลหะเงินแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะภาพเทคนิคไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยจากช่วงต้นสัปดาห์นะคะ แนวต้านของโลหะเงินยังอยู่ที่ 22 ดอลลาร์50 เซนต์แล้วก็ 23 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับนะคะที่สำคัญ 22 ดอลลาร์นะคะอย่าหลุดตรงนี้หลุดตรงนี้เมื่อไหร่นะคะมีแนวรับถัดไปที่ 21 ดอลลาร์50 เซนต์นะคะ การลงทุนใน Gold Futures นะคะตอนนี้ประเมินว่าแนวต้าน 1,400 1,410 อาจจะค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะกรณีที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเหนือ 1,400 ดอลลาร์อาจจะเปิดเล่นฝั่งขายได้นะคะ เราก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะว่าถ้านะคะราคาทองคำทะลุผ่าน 1,410 ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะคะ ต้องคัดลอสนะคะเล่นฝั่งขายอยู่ต้องปิดฝั่งขายทิ้งนะคะเราก็อาจจะ กลับมาซื้อเก็งกำไรตามนะคะทะลุ 1,410 มีโอกาสที่ราคาทองคำจะขึ้นได้แรงนะคะ ส่วน Silver Future นะคะแนวรับที่ให้เข้าไปเปิดสาซื้อนะคะ22 ดอลลาร์ 20 เซนต์ถึง 22 ดอลลาร์ 30 เซนต์นะคะเราก็ระวังนะคะหลุด 22 ดอลลาร์เมื่อไหร่นะคะ ต้องปิดฝั่งซื้อทิ้งนะคะคัดลอสออกไปนะคะหรืออาจจะกลับมาเก็งกำไรฝั่งขายแทนนะคะ SET 50 Index Future นะคะตลาดหุ้นไทยนะคะหลังจากที่ปรับตัวขึ้นร้อนแรงติดต่อกันนะคะเมื่อวานนี้เห็นมีการ ปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะคะ ก็ส่วนหนึ่งคงลงตามตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะช่วงนี้ก็มีการเคลื่อนไหวตามตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นหลักนะคะ แล้วก็ในส่วนของการประชุมกนง.ในช่วงบ่ายนะคะก็ กนง.ไม่ได้ สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดนะคะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% ไปตามที่คาดการไว้นะคะอันนี้ก็จะเห็นว่าตลาดตอบรับในทางบวกไปแล้วเมื่อวันจันทร์วันอังคารนะคะเมื่อวานก็เลยลักษณะ Sell on Fact นะคะก็ขายออกมาหลังจากที่ตอบรับเรื่องข่าวดีไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานก็ปรับฐานลงถือว่าอาจจะค่อนข้างแรงพอสมควรต่างชาติเมื่อวานนี้ยังขายออกมาเยอะนะคะ 4,500 ล้านบาทนะคะแต่สถาบัน ซื้อเยอะเหมือนกันนะคะซื้อจำนวนใกล้ๆกับ ต่างประเทศที่ขายออกมานะคะซื้อสุทธิ 4,500 ล้านบาทสำหรับสถาบันนะคะ พอร์ต นักลงทุนรายย่อยในประเทศนะคะกลับมาซื้อสุทธินะคะ 2,400 ล้านบาท นะคะ SET50 Index Future นะคะซีรีส์มิถุนายนนะคะก็ต้องบอกว่าก็อ่อนตัวลงตามตลาดหุ้นไทยนะคะหลังจากที่ทราบผลการประชุมของกนง.ในช่วงบ่ายนะคะเราก็ต้องบอกว่า อาจจะเห็นปรับฐานลงค่อนข้างแรงนะคะแต่ว่ารูปแบบก็ยังไม่ได้เสียไปมากมายนะคะ มองว่าอ่อนตัวลงมา 1,048 ถึง 1,050 จุดนะคะยังกลับเข้าไปเก็งกำไรฝั่งซื้อได้นะคะยังไม่ถึงกับว่า เสียรูปแบบแล้วก็อาจจะลองเล่นฝั่งขายนะคะ แต่กรณีที่ไม่สามารถยืนเหนือแนวรับ 1,045 จุดได้ตรงนี้นะคะถือว่าสำคัญนะคะ ถือครองฝั่งซื้อไว้อาจจะต้องปิดฝั่งซื้อทิ้งไปนะคะเราก็อาจจะกลับมาเก็งกำไรฝั่งขายแทนนะคะหลุด 1,045 จุดนะคะเน้นย้ำว่าอาจจะต้องเล่นฝั่งขายนะคะ แนวต้านของวันนะคะให้ไว้ที่ 1,067 ถึง 1,070 จุดนะคะแล้วก็อีกแนวต้านหนึ่งก็คือ 1,080 จุดนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ